ตราด เอฟ ซี จัดหนักเตรียมคว้าอดีตแนวรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและกองหน้าท่าเรือ เอฟ ซี เสริมแกร่ง สวัสดีครับบ่าวกี้สารใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ตราด เอฟ ซี กำลังเดินหน้าเสริมทัพอย่างหนักเพื่อยกระดับทีมหลังจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวกำลังคว้าตัวสุทธินันท์พุกหอมประการหลังทีมชาติไทยยุคซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพปี สองพันสิบสี่ มาร่วมทีม ล่าสุดกระแสมาแรงอย่างมากตราด เอฟ ซี เตรียมเดินหน้าเจรจาอีกสองดิสสำคัญด้วยการดึงตัวกรวิทย์นามวิเศษอดีตแนวรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันอยู่กับชลบุรี เอฟ ซี มาเสริมแกร่งแนวรับ พร้อมกับเตรียมดึงณัฐวุฒิสมบัติโยธาแนวรุกของการท่าเรือ เอฟ ซี มาร่วมเสริมศักยภาพเกมรุกให้กับทีม สำหรับสองดิสนี้ต้องรอการยืนยันจากผู้บริหารสโมสรอย่างเป็นทางการอีกครั้งสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรต้องรอลุ้นกันนะครับ มาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับโค้ชโอ่งเปิดใจสองแข้งของจริงยกระดับ บี จี บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับลงสนามอุ่นเครื่องนัดสำคัญไปแล้วกับการท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมความพร้อมก่อนแมตช์รีสตาร์ทนัดแรกไทยลีกซึ่งก่อนนี้ได้ส่งสองแข้งป้ายแดงสารัชอยู่เย็นอันเดรสตูเยสประเดิมลงสนามเป็นเกมแรกทั้งคู่ก่อนจะเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งล่าสุดโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงได้นำลูกทีมไปเข้าแคมป์เก็บตัวที่จังหวัดขอนแก่นได้เปิดใจถึงสองนักเตะขุมกำลังใหม่ของทีมอย่างสารัชอยู่เย็นและอันเดรสตูเยสว่าผู้เล่นทั้งสองคนเป็นนักเตะที่มีคุณภาพอยู่แล้วพวกเขาเป็นมืออาชีพและเป็นคุณภาพอย่างสุดๆคุยกันนิดหน่อยเขาก็สามารถปรับตัวได้อย่างสบายพวกเขาคือผู้เล่นที่เข้ามายกระดับทีมอย่างแท้จริง สำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดลงสนามไปสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งเก็บไปสิบคะแนนรั้งอันดับสี่ของตารางและโปรแกรมนัดต่อไปมีคิวลงสนามพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันที่สิบสองกันยายนนี้